ครับก็สวัสดีนะครับสมาชิกทุกท่านวันนี้อาจารย์ทิติก็จะมาเขาเรียกว่าแนะนำนะครับตัวหลักสูตรนะครับปริญญาโทที่อาจารย์ทิติ เข้ามาช่วยดูแลนั่นก็คือหลักสูตรปริญญาโททางด้านนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีนะครับ ที่สถาบัน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตพระนครนะครับทีนี้ ตัวหลักสูตรนี้มันมีดีอย่างไรบ้างนะครับอันดับแรกตัวหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่เราสามารถเลือกนะครับที่ว่าจะเรียนระบบออนไลน์ก็ได้หรือจะเรียน in class ก็ได้ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราและเราสามารถที่จะเลือก เรียนในช่วงเวลา ใดๆก็ได้นะครับตามการเขาเรียกว่า agree กันระหว่างผู้เรียนและผู้สอนนะครับหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ เมื่อคุณเข้ามาเรียนเนี่ยคุณก็จะได้วุฒินะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น Master of Science ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาบัณฑิต ซึ่ง หลักสูตรนี้เปิดรับบุคลากรหรือใครก็ได้ที่สนใจอยากจะมาเรียนไม่ว่าคุณจะมีพื้นฐานทางด้านวิศวกรรม เทคโนโลยีหรือว่าเป็นพื้นฐานทางด้าน Social Science เพราะว่าหลักสูตรนี้มีความยืดหยุ่นนะครับหลักสูตรนี้ตอนแรกเนี่ยเรามุ่งเน้นนะครับรับทางด้าน ครูอาชีวะเข้ามาพัฒนาตัวเองโดยใช้องค์ความรู้และนวัตกรรมเนี่ยเพื่อให้ครูในอาชีวศึกษาได้ทำการอัปเดตความรู้ตัวเองเพื่อเป็นผู้สอนนะครับที่มีวุฒิปริญญาโทนะครับแต่ว่าอาจารย์ทิติมาดูตัวเนื้อหาของตัวหลักสูตรแล้วเนี่ย ก็สามารถเลือกเรียนในเนื้อหาที่เป็นทางด้านบริหารและการฝึกอบรมได้นะครับนี่ก็เป็นข้อดีนะครับสำหรับสถานที่เดินทางค่อนข้างสะดวกนะครับก็อยู่ใจกลางเมืองนะครับใครก็ทราบว่าลอง search Google คำว่าสถาบันเทคโนโลยี ราชมงคลวิทยาเขตพระนครเนี่ยก็จะทราบอยู่แล้วนะครับว่าอยู่ตรงไหนตอนนี้ก็จะเป็นห้องทำงานของอาจารย์ทิตินะครับก็จะเห็นว่าตัวห้องเนี่ยเดี๋ยวจะรีวิวห้องให้ดูแล้วกันเผื่อใครสนใจมาเรียนแล้วก็อยากที่จะมาปรึกษา วิทยานิพนธ์นะครับเพื่อจะพูดคุยกันนะครับจากหน้าห้องเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น โซนแรกเนี่ยเขาเรียกว่าโซนประชุมนะครับก็ต้อนรับตัวนิสิตนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาประชุมปรึกษาเรื่องงานหรือเรื่องอื่นก็ตามก็จะมีเครื่อง จอนะครับไว้สำหรับตัวนิสิตเองสามารถที่จะเข้ามาเสียบเอาเครื่องคอมพิวเตอร์หรือเอามือถือเข้ามาเสียบแล้วก็นี่เตรียมสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ไว้ให้ใครไม่มีเครื่องชาร์จก็มาชาร์จได้ที่ห้องอาจารย์ทิตินะครับนี่เป็นโต๊ะประชุมนะครับที่เราวางเอาไว้ก็รองรับได้ ห้าหก คนแล้วแต่มีเก้าอี้ในฝั่งนี้เสริมเพิ่มนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย อาจารย์ทิติก็มีเครื่องอำนวยความสะดวกนะครับเพราะเป็นคนที่ชอบ เอ่อเขาเรียกว่า ชอบไม่ชอบอากาศร้อนนะครับ ก็จะมีเครื่องทำน้ำแข็ง ไว้ตรงนี้ด้วย นะครับ แล้วก็มีปรินเตอร์นะครับ ใครอยากจะมา present งานเสร็จปริ้นงานบ้างน้อยๆ ก็มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็น โต๊ะที่นั่งของอาจารย์ Thiti นะครับ แล้วก็ห้องนี้ก็จะมีเครื่องฟอกอากาศนะครับ อันนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ ในส่วนของ พี เอ็ม สองจุดห้า อาจารย์ Thiti เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเครื่องชงกาแฟเล็กๆ เอาไว้ให้มาชงกาแฟได้นะครับ อาจารย์ Thiti ก็จะนั่ง ตรงนี้เนี่ยครับ เครื่องคอมของอาจารย์ Thiti นะครับนี่ ก็นี่เป็นโต๊ะทำงานนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำใครไม่อยากไปใช้ห้องน้ำรวมก็มาใช้ห้องน้ำที่นี่ได้นะครับ นี่ก็คือ Facility ที่ เตรียมเอาไว้ให้นะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้ามา ศึกษาหาความรู้หรือมาพูดคุยกันนะครับ หรือว่าใครสะดวกออนไลน์ก็คุยพูดคุยกับอาจารย์ Thiti ทางออนไลน์ได้ ถ้าสนใจอย่างไรนะครับ ก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับ ตัวหลักสูตรเปิดทั้งเทอมต้นแล้วก็เทอมปลาย เทอมต้นปิดไปแล้วใครสนใจก็สามารถมาพูดคุยกันได้ เตรียมตัวไว้ในการสอบเข้าเทอมปลายกัน การสอบเนี่ยก็จะเป็นการสอบผ่านแค่การสัมภาษณ์นะครับ ไม่ได้มีการสอบข้อเขียนนะครับ เพราะดูความพร้อมความเข้าใจกัน โอเคก็คร่าวๆแล้วกัน ใครสนใจอยากมีข้อคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สอบถามมาได้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ